วันที่ 15 กรกฎาคม 2557 องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็น ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ โดยมีนางประเสริฐสุขจามรมาน ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เป็นประธานเปิดการประชุม ณ โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อนำเสนอระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ สาขาการผลิตและการใช้พลังงาน อุตสาหกรรม การจัดการของเสียและการขนส่ง และสาขาป่าไม้และการเกษตร จำนวน 7 ระเบียบวิธีการได้แก่ 1. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานร่วมเพื่อทดแทนระบบผลิตพลังงานแบบแยกส่วน 2. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานร่วมใหม่ทั้งระบบ 3. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการปรับเปลี่ยนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหรือการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนสำหรับการผลิตพลังงานความร้อน 4. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานความร้อนใหม่ทั้งระบบโดยใช้พลังงานหมุนเวียน 5. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการผลิตไบโอดีเซลเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานพาหนะหรือเครื่องจักรกลการเกษตร 6. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์ 7. ระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจสำหรับการใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีในพื้นที่เกษตร นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาเครื่องมือคำนวณสำหรับประกอบระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกจำนวน 2 เครื่องมือคือ การคำนวณการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ และการคำนวณการสะสมคาร์บอนในดิน